สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ฤกษ์งามยามดีมากๆนะคะ กุ้งมีไปส่งมอบรถกันถึงหน้าบ้านเป็น FC ของจังหวัดราชบุรีที่สวนผึ้งของเรานั่นเองนะคะ กุ้งบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ จบตามโปรดาวน์ต่ำนะ กุ้งบอกเลยเคสของลูกค้านะคะ รับจ้างนะคะ รับเงินสดก็ออกรถได้จ้าจบจริงนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาทุกคนไปดูว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นไหนนะคะ ตามมาค่ะ คันนี้เลยค่ะทุกคน คันนี้นะคะ รถจะเป็น4ประตูนะคะ เครื่อง 1.9 เกรด S นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว 2022 นะคะทุกคน นี่สีบรอนซ์เงินนะคะ นี่เลยเนาะ ได้มีการแต่งนะคะ จัดทรงล้อแม็กซิ่งทุกคนลายนะคะ ล้อแม็กลาย RE 30นะคะ ชุดล้อสีน้ำเงินสวยๆ เท่ๆ กันเลยนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ ตัวนี้นะ นี่กุ้งให้ดูนะคะ 245/45 ขอบ 18 นะคะ นี่ค่ะ เป็นไง จัดทรงนะคะ โหลดหน้า 2 หลัง 4 นะคะ นี่เลย เห็นไหม เดี๋ยวกุ้งให้ดูภายในค่ะ นี่นะ ภายในนะคะ นี่ตัว S 2022 นะคะ เป็นเบาะผ้านะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ภายในของเขา มาต่อกันที่ ตอนที่ 2 นะคะ นี่เลย เตรียมความพร้อมให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูรอบคันก่อนนะคะ นี่สายแต่งซิ่งนะคะ และมีกันในเรื่องของท่อซิ่งนะคะ ออกปลายท่อนะคะ ทุกคนก็คือ ไม่ต้องแบบดังมากนะคะ นี่เลยลูกค้า request มา อยากได้แบบไหนกุ้งจัดให้นะคะ นี่สวยๆหล่อๆเลยดีค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ และเดี๋ยวกุ้งนะคะ ต้องขอตัวทุกคนนะ ไปส่งมอบลูกค้าก่อนนะคะ บริการส่งมอบลูกค้ากันถึงหน้าบ้านเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ